การจัดทำ QR Code ในหนังสือราชการ มีวิธีการในการจัดทำอย่างไรนะครับ มีระเบียบมีหนังสือสั่งการใดที่เข้ามาเกี่ยวข้อง ในส่วนของการจัดทำ QR Code แนบมากับหนังสือราชการ สำหรับในประเด็นนี้นะครับคุณผู้ชมในหนังสือที่เกี่ยวข้องก็คือ หนังสือของสำนักงาน สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ด่วนที่สุดที่นร 0502/ว 357 ลงวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2563 นะครับ เป็นเรื่องแนวทางปฏิบัติในการส่งเรื่องไปเพื่อเสนอคณะรัฐมนตรี การเสนอความเห็น และการส่งข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประกอบการพิจารณาของคณะรัฐมนตรี โดยในข้อ 1.1.2 เนี่ย เขาได้กำหนดเอาไว้ว่ากรณีการจัดทำ QR Code สำหรับเอกสารประกอบเรื่องเพื่อลดการใช้กระดาษ ให้จัดทำรายการ QR Code ที่ท้ายหนังสือนำส่ง โดยให้ QR Code นั้นมีขนาดไม่น้อยกว่า 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตรนะครับ ซึ่ง ใน ระเบียบงานสารบรรณเขายังไม่ได้มีการกำหนดรูปแบบตำแหน่งของการจัดวาง QR Code แนบท้ายหนังสือนะครับ ดังนั้นเนี่ยตำแหน่งของการจัดวางจึงขึ้นอยู่กับความเหมาะสม ซึ่งมีขนาดไม่น้อยกว่า 1.5 คูณ 1.5 เซนติเมตร นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่กับความเหมาะสมในการจัดวางนะครับ หรือจะใส่ URL ที่อยู่ของเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อสะดวกในการดาวน์โหลดเอกสารประกอบเรื่องก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างในการจัดวาง QR Code ถ้าเป็นกรณี มีที่ว่างทางด้านท้ายของหนังสือนะครับ จะวางไว้ทางด้านซ้ายด้านขวา ก็ให้หน่วยงานเนี่ยพิจารณาไปตามความเหมาะสมนะครับ เพราะว่าระเบียบงานสารบรรณเขายังไม่ได้มีการกำหนดรูปแบบตำแหน่งในการจัดวาง QR Code เอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่ความเหมาะสมที่เราจะจัดวางนะครับ